Vardøhus Fortress หรือว่าป้อมปราการ Vardøhus แผนที่นี้ได้รับการรีเมคจากตัวเกม โดยชาติที่คุณสามารถเล่นได้นั้นคือเดนมาร์ก เปิดมาเราจะมาเกิดที่ห้องใต้ดินของบ้านหลังหนึ่งซอมบี้หนึ่งตัวติดอยู่ในกรง อีก2ตัวกำลังกินศพอยู่ คุณสามารถตีมันทีเดียวตายได้เลย ภารกิจของคุณนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมาก ก็คือการยิงปืนใหญ่เปิดประตูแล้วก็หยิบพลั่ว
แต่ก็แลมาจากไหนวะนั่น
ตัดกลับมาที่ด้านบนศัตรูนั้นจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ และเราในตอนนี้สามารถหนาวตายได้ แต่คุณสามารถวิ่งเข้าไปหลบในบ้านที่มีไฟได้ เดี๋ยวมันก็หายหนาวเองแหละ ส่วนเรื่องกระสุนปืนใหญ่ คุณสามารถไปหยิบได้ โดยสวับนั้นจะอยู่ในบ้านหลังนู้น และในบางครั้งบ้านข้างกันกระสุนปืนใหญ่อาจจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ในกรณีที่กระสุนปืนใหญ่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น คุณสามารถขึ้นบันไดข้างบ้านฟาร์ม และไปหยิบกระสุนมาจากตรงนั้นได้ ส่วนซอมบี้ก็จัดการไปก็ได้ฮะ เมื่อคุณได้พลั่วมาแล้ว คุณต้องไปตักหิมะออกจากประตู โดยที่ในระหว่างนั้นซอมบี้จะแห่กันมาหาคุณ และณจุดนี้ผมขอแนะนำให้ผู้เล่นทุกคนมาจุดนี้โดยด่วนฮะเพราะถ้าไปโดนล่อที่จุดอื่น เราก็ช่วยไม่ได้ฮะ
ไอพีพวก
สำหรับ Sapper ผมขอแนะนำให้สร้างตรงนี้รอไปเลยฮะ คุณจะสร้างแล้วลืมไปเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวซอมบี้ก็รุมแท้มันเองแหละ และเมื่อคุณตักหิมะจนเสร็จประตูของมันนั้นจะเปิดเอง คุณจำเป็นต้องทำลายหน้าต่างเพื่อเปิดทางไปอีกที่หนึ่ง และใช่ฮะ หิมะขวาอีกแล้ว คุณจำเป็นต้องตักหิมะ ในขณะที่คนอื่นนั้นกำลังคุ้มกันคุณอยู่ เมื่อคุณตักหิมะเสร็จก็ได้เวลาไปต่อ จะมีที่ผิงไฟหนึ่งที่ เมื่อคุณเดินทางไปได้ไม่นาน คุณจะเจอกับพื้นที่โล่งที่หนึ่ง และใส่ที่มันโล่งไม่ใช่อะไรฮะ พื้นมันเป็นน้ำแข็ง และสิ่งที่บันเทิงอย่างหนึ่งสำหรับแบบนี้ บันไดฮะ ใช่ กว่าจะปีนได้ทีนี่คือยากมากฮะ หลักๆ คือคุณต้องกระโดดเกาะบันได เพื่อที่มันนั้นจะยอมปีนให้ ก็เกมเราบอกก็งี้อ่ะเนาะ บันไดปีนยากจัดเลย
ได้เวลาสั่นระฆังแล้วสินะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยรอเรามาถึงก่อนเฮ้ย คือถามว่าทำไมห้ามสั่นระฆัง เพราะว่าถ้าคุณสั่นปุ๊บมันจะเป็นการเริ่มอีเวนต์ทำให้ซอมบี้นั้นเกิดขึ้นมาทันที ซึ่งประเด็นที่สุดคือทางที่เราผ่านมานั้นเป็นจุดเกิดซอมบี้ นั่นก็หมายถึงใครที่ตามมาไม่ทันก็ตายหมดจ้า โดนซอมบี้รุมต่อสดๆก็เงี้ย
ตอกสดๆเลยด้วยประเด็น
และนี่คือ POV การตีระฆัง โดย Sapper นั้นผมขอแนะนำให้สร้างตรงนี้ดักจุดเกิดมันเลย รวมถึงสร้างบนหน้าต่างตรงนี้ด้วย หากทุกคนมากันครบ barricade สร้างพร้อมสั่นระฆังได้เลยฮะ ซึ่งเมื่อคุณสั่นระฆังเสร็จได้เวลาตักหิมะต่อ โดยในรอบนี้จะเป็นการตักหิมะที่ขวางทางประตูเอาไว้ ซึ่งเมื่อคุณตักเสร็จสงครามรอบสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เตรียมพร้อมตั้งรับซะ เพราะว่านอกจากเรือแล้วตอนนี้ไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว อย่างแรกคือการจุดไฟบนสะพาน ให้พลปืนประจำที่พลปืนใหญ่พร้อมยิง และ The Sapper Cooking the Barricade และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว ได้เวลาเปิดไฟประภาคาร และก็เริ่มการต่อสู้รอบสุดท้ายได้เลย และเพลงที่ใช้ในรอบนี้คือ Vivaldi Four Season Winter 1 ST Movement หรือจะเรียกสั้นๆว่า Winter Vivaldi ก็ได้
เฮ้ยลิขสิทธิ์เฮ้ย
คุณนั้นจะเป็นต้องเอาตัวรอด โดยการป้องกันซอมบี้ไม่ให้บุกเข้ามา ถ้าคุณเป็นพลปืน หน้าที่ของคุณคือยิง bomber นอกจากนั้นยกเว้นปืนใหญ่ หาก Sapper สร้าง barricade ไว้แล้วไปอยู่แนวหน้าซะ และเมื่อคุณป้องกันไปสักพัก เรือจะมารับพวกคุณ รีบขึ้นเรือซะ ก่อนที่คุณนั้นจะไม่มีโอกาสรอดอีก และเมื่อคุณขึ้นเรือสำเร็จแสดงว่าคุณนั้นรอดชีวิตแล้ว ยินดีด้วยฮะ คุณสามารถผ่าน Vardø Fortress ได้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณผ่านด่านได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะ
ไปแล้วบ๊ายบาย